เอ็ม
อะไรกันน้อง
เอาหอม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 โอ้ย
โอ้ จ้าจ้าจ้า
พะเยอแล้ว โอ้โห
โอ้จ้าจ้า
โอ้โหพะเยอแล้ว
โอ้เอาบ้างเอาบ้าง เอาบ้าง เอาถึงไหมคะ เอาถึงไหมคะ
ทำบาปหมอด้วยดินี่
ถึงไหม ถึงไหม คนนี้ท้าทายกว่าอีก
เออชอบ
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
พออ่ะลงมาเล่นกับน้องมา ไม่ลง
น้องคอตั้งหมดแล้ว
เออ บาปทำบาปน้อง
นั่นก็น้องเนาะ
มาเล่นกับน้องไปลูกไป ดูน้องน่ารักจนน้องใส่ชุดน้องหล่อเนาะหนูหล่อไหมลูก หล่อไหม
นั่นก็น้องเนาะ
จิก
อะไรกันน้อง
ไปหาน้อยมาหาแม่มา
จ้าจ้า
ไปหาน้อยหาน้อย